สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักให้กับคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ กันยาแล้วนะคะ เดือนที่ 9 ของปีแล้วนะคะ มาดูพลังงานความรักคนโสดกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ nareelada 65 นะคะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมของคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็ชาวพิจิกนะคะ โอ้โห พลังงานคนโสดนะคะ you did it นะคะ เหมือนกับตอนนี้สิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายก็คือความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ ในเดือนกันยายนนี้ หรือที่ผ่านมานะคะ คุณ ได้ทำโปรเจกต์โครงการงานหรือธุรกิจของคุณเนี่ยจนประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เป็นคนโสดที่มุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นคนที่เป็นเสาหลักให้กับคนอื่นก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วคุณก็สามารถทำมันได้นะคะ ยืนหยัดอย่างสง่างามนะคะ ในความสำเร็จที่คุณสร้างมันมาด้วยความพยายามมากๆนะคะ ชาวธาตุน้ำ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ คุณ ไม่หันไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเลยหรือเปล่านะคะ คือมุ่งมั่นในการที่จะ สร้างชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง จนทำให้คุณเหมือนกับประสบความสำเร็จในเส้นทางในอาชีพที่คุณฝันแล้วคุณทำมันได้จริงๆนะคะ หรือบางคนเอาพลังงานจากความเจ็บปวดในความรักครั้งก่อนนะคะ มาเป็น กำลังใจให้กับตัวเองนะคะในการที่จะกดดันตัวเองให้ทำในสิ่งที่คุณอาจจะเคยคิดว่าคุณทำไม่ได้ แต่ในที่สุดคุณทำมันได้ก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำพลังงานขึ้นมาดีมากนะคะ You คือ the best version แล้วนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำในเดือนกันยายนนี้นะคะ ว้าว แล้วพลังงานไพ่ที่ ตามมานะคะ นั่นก็คือ accept yourself คุณภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ คุณยอมรับใน ความแบบเข้มแข็งอะ การฟันฝ่าอุปสรรค จนคุณรู้สึกว่ามันมีแบบ self esteem นะคะ ความเชื่อมั่น การยอมรับในตัวเอง การภาคภูมิใจในตัวเองที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากการมุ่งมั่นบากบั่นฝ่าฟันต่ออุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณในชีวิตจนคุณ ผ่านพ้นมันมาได้ด้วยดีนะคะ แล้วดีมากๆด้วยนะคะ พลังงาน คนโสดชาวธาตุน้ำคือแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาใครนะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ความรักมันทำให้คุณเคยอ่อนแอเปราะบางตอนนี้คุณไม่ใช่ธาตุน้ำคนเดิมแล้วนะคะมีนกรกฎพิจิก คุณเป็นชาวธาตุน้ำในเวอร์ชันใหม่ที่เป็น เวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณเป็น the best version ของคุณจริงๆนะคะจะรู้สึกพลังงานขึ้นมา2ใบนี่คือ confirm มากๆนะคะ พลังงานใบที่3นะคะ something bigger is on the way ว้าวชาวธาตุน้ำเหมือนกับว่า ในความสำเร็จที่คุณสร้างมาได้ตอนนี้นะคะคุณพึงพอใจกับมันแล้วแต่ มันยังมีอะไรบางอย่างที่มากไปกว่าเดิมนะคะรออยู่ในเส้นทางชีวิตของคุณนะ <laughs> คะ something bigger เป้าหมายชีวิตที่ใหญ่กว่าเดิมหรือสร้างเนื้อสร้างตัวเสร็จแล้วนะคะอยู่กับน้องหมาน้องแมวแล้วเริ่มเหงาแล้วหาใครเข้ามา เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราดีกว่าไหม <laughs> นะคะเพราะนั้น next station นะคะสถานีต่อไปของชาวธาตุน้ำก็อาจจะเหมือนกับว่า อยากหาใครสักคนนะคะที่เข้ามาเป็นความรักแท้นะคะสำหรับคุณนะคะว่าตอนนี้คุณก็ดูแลตัวเองได้แล้วนะคะคุณไม่ต้องพึ่งใครแล้วนะคะเพราะนั้นใครที่เข้ามา เหมือนกับคุณรอให้เขาแบบมาเป็นคู่บุญบารมีของคุณนะคะหรือมาสร้างธุรกิจมาทำอะไรด้วยกันนะคะในเป้าหมายชีวิตที่มันยิ่งใหญ่มากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะหรืออะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่า อาจจะไม่เหมาะกับการทำคนเดียวต้องมีคู่ ขอหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนธุรกิจนะคะหุ้นส่วนหัวใจ <laughs> นะคะอารมณ์แบบนี้นะคะชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงนะ อาจารย์จะ ทำนายด้วยไพ่น้องหมีแพนด้านะคะ มาดูซิพลังงานชาวธาตุน้ำว้าวราชาเหรียญนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับ ชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นคนที่มั่งมีนะคะหน้าที่การงานดีหรือทำธุรกิจนะคะหรือเป็นคนที่ อายุน้อยแต่สร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่สืบทอดกิจการมรดกต่อจากครอบครัวก็ได้นะอาจจะเป็น คนที่มีตระกูลมีฐานะนะคะว่าเป็นระดับของราชาเหรียญนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสิว่าจะเป็นยังไงไพ่จะอยากบอกว่าอะไรนะคะ สามดาบ เดี๋ยวขอดูต่อนิดนึงนะคะว่าสามดาบจะมาพร้อมกับอะไร มีไพ่ของ9ดาบค่ะ และ9เหรียญ โอ้โห ทีนี้มันต้องระวังนิดนึงนะคะว่าตรงนี้คนคนนั้นอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือเขากำลังประสบกับปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดชาวธาตุน้ำคุณพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาในช่วงเวลานี้ มันอาจจะกลายเป็นว่าเราเข้าไปเป็นมือที่3ของเขาได้นะคะ เพราะนั้น9ดาบนี่คือสิ่งที่คุณกังวลนะคะ สถานะของเขาอาจจะยังไม่เคลียร์นะคะ จนคุณไม่กล้าที่จะให้ความสัมพันธ์นะคะ นอกจากเหมือนกับ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเจ้านายลูกน้อง เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า ความเป็น9เหรียญน่ะนะคะ ด้วยความที่ คุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวเอง แล้วตอนนี้คุณก็พึ่งพาตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะนั้น เหมือนกับคุณไม่อยากที่จะต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ต้องแบบมีปัญหาต้องมีความทุกข์นะคะ ขอแบบ โสดแบบหล่อๆสวยๆนะคะ ไปตัวเองก็ได้นะคะ เนี่ยความเป็น9เหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวต่อนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ว่าไพ่อยากจะให้อาจารย์ อ่านเรื่องราวอะไรนะคะ ดูกันต่อนะคะ มีไพ่ของ The Fool นะคะ แต่เหมือนคนคนนี้เขาพยายามเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ หรือเขาอาจจะ ดูสิ The Fool ที่มาพร้อมกับราชาเหรียญนะคะ ที่อยู่ใต้ราชาเหรียญ เขาอาจจะพยายามเคลียร์ความสัมพันธ์ของเขานะคะ สามดาบที่มันเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่มัน toxic อยู่ แล้วก็กำลังจะเลิกอยู่แล้วก็ได้นะคะ เนี่ย The Fool เป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ Temperance นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ เหมือนเขาขอเวลาคุณนะคะว่า เขาจะ จัดการกับสถานะของเขานะ เคลียร์นะคะ ให้โสดนะคะ Temperance อาจจะไม่เกินปลายปีนี้เดือนธันวาคมนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูเขาพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ สองไม้เท้า แล้วก็7ดาบ เหมือนกับชาวธาตุน้ำคุณอาจจะยังไม่กล้าไว้ใจเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูดีดูสวยดูหล่อดู perfect มากสำหรับคุณนะคะ แต่ว่าขอเวลาก่อนนะคะ สองไม้เท้าถ้าเขาทำได้จริงนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับนะคะ แต่ว่าถ้าให้คุณต้องไปอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่คบหาแบบลับๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยเหมือนกับชาวธาตุน้ำคุณไม่โอเคกับเขานะคะ เพราะนั้นเหมือนกับให้เขาพิสูจน์ตัวเองมาก่อนนะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าจะยังไงนะ8เหรียญนะคะ 10เหรียญค่ะ ว้าว 1ถ้วยค่ะ 1เหรียญนะคะ โอ้ ให้ออกมาดีนะคะ เหมือนกับว่า ฝั่งของเขาเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวนะคะ ที่อาจจะเคลียร์ในเรื่องของทรัพย์สินมรดกสินสมรสหรืออะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าจะเคลียร์กันได้นะคะเนี่ย 8เหรียญแล้วก็10เหรียญนะคะ 10เหรียญอาจจะไม่เกินเดือนตุลาคมนี้แล้วก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้เหมือนกับว่าน่าจะตกลงกันได้ด้วยดีด้วยนะคะ เหมือนกับเขาก็ยังทำหน้าที่คือ ดูแลลูกๆร่วมกันอยู่ก็ได้นะคะ ความเป็น10เหรียญนะคะ หรือว่าเขาก็มีความรักครั้งใหม่กับคุณนะคะ แล้วคนเก่าของเขาก็ไปมีความรักไปเริ่มต้นใหม่กับคนรักใหม่ของฝั่งนู้นเช่นกันก็ได้นะคะ เพราะว่า มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ 1ถ้วย1เหรียญนะคะ เหมือนกับชาวธาตุน้ำ ถ้าเกิดเขาพิสูจน์ตัวเองได้นะ คุณเปิดใจให้กับเขาเลยนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเขาจริงจัง จริงใจในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมากๆนะคะ 1ถ้วย1เหรียญนะคะ ให้ความสำคัญกับเรามากๆ เหมือนกับว่า เป็นอะไรที่ แทบจะถอดใจไปแล้ว แต่กลับมาเหมือนกับมีความหวังอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ขอดูบทสรุปนิดนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้าของคุณ พลังงานของชาวธาตุน้ำมาแล้วนะคะ อัศวินถ้วยหรือเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกัน มีนกรกฎพิจิกนะคะ 7เหรียญ โอ้ 6ถ้วยด้วย เหมือนคุณยินดีให้โอกาสเขานะคะ แล้วพร้อมนะคะ ขอรอดูนะคะ เพราะว่า ความเป็น6ถ้วยอ่ะ อาจารย์ว่าคุณก็รักเขาเหมือนกันนะ แต่บางคู่อาจจะเป็นความรักต่างวัยนะคะ คุณอาจจะอ่อนกว่าเขา เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะๆ หรือเขาอายุน้อยกว่าคุณเยอะๆก็ได้นะคะ แต่ว่า คือ7เหรียญ6ถ้วยมันมีความผูกพัน นะคะ เจอครั้งแรกคุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้ตกหลุมรักทันที แต่เขาอาจจะเป็นฝั่งที่ตกหลุมรักคุณในทันทีก็ได้นะคะ แต่ว่าชาวธาตุน้ำเองอ่ะ คุณอาจจะเคยเจ็บมาเยอะ เพราะนั้น คุณต้องใช้เวลานะ 7เหรียญคือการสะสม ความรู้สึกที่ดีนะคะ การใส่ใจ การห่วงใย การเข้ามาสร้างความผูกพันทางอารมณ์ร่วมกันระหว่างคุณกับเขานะคะ จนคุณรู้สึกว่า มันพัฒนาเป็นความรักที่เกิดขึ้นแล้วในหัวใจนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะที่จะ ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเขานะคะ เมื่อเขาเคลียร์ความสัมพันธ์ของตัวเองเสร็จนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานของฝั่งเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง มีอะไรเพิ่มเติม อ้าว ผิด <laughs> ผิดท่า ท่านี้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ของ น้องแมวนะคะ ขอดูฝั่งเขาก่อนนะคะ มีไพ่ของ5ดาบแสดงว่าเขากำลังเจอปัญหายุ่งยากนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งก่อนของเขา 6ถ้วยนะคะ หรือจะเป็นรักต่างวัยจริงๆนะคะ <laughs> คุณเขาอายุแตกต่างกันมากๆ หรือต่างเชื้อชาติต่างภาษานะคะ ต่างศาสนาเลย 7ถ้วยค่ะ เป็นไพ่ของ Judgment นะคะ ความรู้สึกของเขาก็คือเหมือนกับ คือมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆนะคะ ที่เขาได้มาพบกับคุณนะคะ ในท่ามกลาง ช่วงเวลาที่เขามีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ อาจจะเหมือนกับ ความเครียดนะคะ ในเรื่องงาน ความเครียดในเรื่องของปัญหาครอบครัวนะคะ แล้วมีคุณเข้ามาเหมือนกับ ให้กำลังใจ support เขานะคะ เติมความหวานให้กับหัวใจของเขานะคะ ความเป็น6ถ้วยอะนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าพร้อมที่จะกลับมามีความฝันนะคะ มาสร้างชีวิตใหม่ร่วมกันกับคุณนะคะ เนี่ย7ถ้วยอะนะ จากอะไรที่มัน dark dark เริ่มเห็นแสงสว่าง เริ่มมีจินตนาการนะคะ ดูสิ ไพ่7ถ้วยอันนี้คือดีงามมากนะคะ เพราะว่า จาก ชีวิตที่มันแห้งแล้งมากๆของเขานะคะ นะ อะไรบางอย่างที่อาจจะเหมือนกับเขาขาดหายไปนะ หรือความรักของเขามันขมขื่นมากๆ แล้วเขามาเจอคุณน่ะ มันได้เห็นอีกภาพหนึ่งของความสวยงามของชีวิตก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าพอมีคุณแล้วเขามีกำลังใจที่จะทำอะไรมากมายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรืออยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะคะเนี่ย ดอกไม้ที่สวยงามก็เบ่งบานในใจของเขาด้วย ทำไม7ถ้วยเวอร์ชันนี้สวยนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่เขาได้เจอกับคุณนะ เหมือนกับทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะ เป็นพรหมลิขิตแล้วเขาก็เชื่อมั่นว่า คุณคือคนที่เกิดมาเพื่อจะเป็นคู่กันกับเขานะคะ พลังงานของ Judgment นะคะ ไพ่โอเคเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ว่าฝั่งเขามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง ว้าว The Star ค่ะ เขา เหมือนเขาอาจจะอธิษฐานขอให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเขาก็ได้นะคะ เข้ามาเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตส่องใจของเขา แล้วคุณก็เข้ามาคุณก็ได้เจอกับเขานะคะเนี่ย Judgment แล้วก็ The Star นะคะ เหมือนกับ เขารู้สึกว่าคุณโดดเด่น คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเลยนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ คุณเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของเขามันรู้สึกสบายใจนะคะ เป็นสาย support มากๆนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนกับ คุณอาจจะมีมุมมองอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาได้เห็นแล้วก็ได้ ได้ก้าวข้ามจากความท้อถอยจากความผิดหวังนะคะ หรือความขมขื่นในชีวิตอะไรบางอย่าง จนเหมือนกับว่ามันกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าขอให้คุณเป็นความรักครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้นะคะเนี่ย The Star นะคะ อยากจะอยู่ดูแลกันไปนะคะ จนแก่จนเฒ่าเลยนะ นะ พลังงานตรงนี้นะคะ โอเคเลยนะ อาจารย์ว่าพลังงานฝั่งเขานี่ดีมากนะคะ มันเขาตกหลุมรักคุณเข้าเต็มๆแล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำโดนคุณตกเข้าไป <laughs> นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูฝั่งของคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำ 10 ดาบ คุณก็มีแผลใจมาอยู่เหมือนกันนะคะ จบมาแบบเจ็บๆอะนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณก็ไม่อยากพูดถึงแล้วกับความรักครั้งเก่าของคุณ แต่ว่ามันก็ยัง จุกอกอยู่บ้าง เจ็บอยู่ในใจอยู่บ้างนะคะ หรือบางคนแผลยังค่อนข้างที่จะสดๆอยู่นะคะ ยังแบบเพิ่งจะตกสะเก็ด <laughs> ยังไม่หายดี รอให้มันหลุดลอกไปนะคะ มีไพ่ของ9ไม้เท้า 10เหรียญนะคะ 4ดาบ เหมือนกับคุณเจอกับคนคนนี้นะคะ 10เหรียญก็คือคุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้นะคะ เหมือนกับอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่9ไม้เท้าคือเหมือนกับมันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาที่คุณต้องยั้งไว้ก่อนนะคะ ที่คุณต้องเก็บความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างไว้ในใจนะคะ แต่เมื่อเขาให้ความหวังคุณในการที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นแฟนกันอย่างจริงจังนะคะ 10เหรียญเนี่ย คุณก็เลยได้แต่คอยเขานะคะ 4ดาบนะคะ รอคอยอดทนนะคะ หรือแบบให้กำลังใจเขาอยู่เบื้องหลัง มาดูกันต่อนะคะ 1เหรียญนะคะ 6ดาบ รักทางไกลก็ได้นะคะ คนรักคนอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ โอ้ justice นะคะ โอ้ เป็นไพ่ของ1ไม้เท้า โอ้ ไพ่สวยมากนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่เกิน4เดือนแน่ๆนะคะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นสถานะที่ชัดเจนกับเขานะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ 1เหรียญ เขาเป็นเหมือนกับปาฏิหาริย์ดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ แล้วก็พร้อมเข้ามาช่วยเหลือคุณ เข้ามา support คุณเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีระยะทางหรือมีสิ่งที่ต้องอดทนต้องรอคอยแต่ว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณมากๆเลยนะคะเนี่ย มีไพ่ของ Justice ขึ้นมานะคะพร้อมเคลียร์ทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะหรือถ้าเขาเคลียร์ได้แล้วเขาเป็นคนไกลอยู่ต่างประเทศนะคะก็พร้อมให้คุณไปอยู่กับเขานะคะที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ก็ได้นะคะ นะ4ดาบกับ1ไม้เท้าไม่เกิน4เดือนนะคะคุณอาจจะเหมือนกับมีข่าวดีเข้ามาในการที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคนคนนี้แล้วนะคะพลังงานชาวธาตุน้ำนะคะ ว้าวพลังงานดีนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะหรือกด Super Thanks คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ Tarot Healing by ณรีรดาแล้วก็พ่อหมอเฟรนช์ฟราย by ณรีรดานะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ